Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้จะสอนการไล่สเกล A minor ในฟอร์มที่เป็นสาย สาม นะครับ นี่ฮะ สาย สาม ช่องที่ สอง นี่คือโน้ตตัว A แล้วก็นี่ครับ นิ้วนางนะครับ สาย สี่ เอ้ยช่องช่องที่ สี่ สายที่ สาม ก็จะเป็น A B C นิ้วก้อยนะครับ เวลาเราเล่นจะเป็นอย่างนี้ A B C สเกล A minor เนี่ยจะเป็นโน้ตตรงๆ ไม่มีติดแฟลตติด sharp นะครับ A B C D E F G A A B C นะครับสายสามหมดเลยนะฮะ ต่อไปสายสองครับ A B C ก็ D D สายสองช่องที่สาม D E นะครับ แล้วก็ F นิ้วก้อย ก็สรุปแล้วตอนนี้นิ้วกลางเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ พอสายที่หนึ่งนะครับก็คือเลื่อนลงไปอยู่ที่ช่องที่สามจบแค่นี้ครับเอาทวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด A B C D E F G A.